แนะนำการเล่น Spot It ในแบบที่ 7 ครับ Hide and Seek ครับฮะเล่นซ่อนแอบเหรอเฮ้ยเล่นไงเนี่ย ว้าววิดีโอนี้ขอเลือกเป็นเอลซ่าบ้างละกันนะครับออกไปก่อนนะเป็นเอลซ่านะครับมา วิธีการเล่น Hide and Seek นะครับ อันดับแรกกองกลางเราไว้ตรงกลางก่อนนะครับ แล้วเปิดให้คนละ4ใบครับ จะเล่นกี่คนก็ได้2-8 ผมลองแบบ 2 ให้ดูก่อน เดี๋ยวมันจะงงนะครับ เพราะว่ามันต้องเปิดเยอะเหลือเกินนะนี่อ่ะ เปิดมาคนละ4ใบนะครับ4ใบแบบนี้ วิธีการเล่นครับ เมื่อเราเปิดใบกลางมาปุ๊บให้ทุกคนหาในแต่ละใบของตัวเองเนี่ยที่เหมือนใบกลางเรียงใบเลยนะแต่ละใบก็ได้จะใบไหนเจอก่อนเลยก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ เมื่อหาเจอใบไหนให้คว่ำใบนั้น ใครคว่ำของตัวเองหมดก่อน คนนั้นเป็นผู้ชนะเข้าใจไหมครับถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวเล่นให้ดูจะได้เข้าใจนะครับเปิดมาตรงนี้ครับ อย่างเช่นผมอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมก็ต้องเริ่มมองก่อนตอนแรกอาจจะกวาดตามองก่อนก็ได้ เมื่อกวาดตาแรกปุ๊บเจอก่อนเลย W ผมเจอผมตะโกนเลย W เลยชี้ด้วยจะรู้ไปไหนนะ เดี๋ยวผิด W คว่ำ คนนี้พอดีเต็มมี W รู้อยู่เห็นไหม W 2อันเลยเฮ้ย W เหมือนกันเรียบร้อยคว่ำสองเลยนี่ก็รีบหากันต่อครับ สมมติแล้วกันเจอหาไม่เจอหลายตาจริงๆนะเจอปุ๊บคว่ำเจอปุ๊บคว่ำมาเจอปุ๊บคว่ำเจอแล้วสุดท้ายปึ้งคว่ำอาสา นี่คนที่คว่ำหมดก่อนจะเป็นผู้ชนะไปครับ อันนี้ก็แพ้ อันนี้ก็จบตาไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจริงๆแค่ตาเดียวก็จบตัดสินได้เลยเราจะเล่นตาต่อไป หรือว่าจะนับแต้มก็ได้มีปัญหาเหมือนอย่างนี้ก็เก็บไปให้หมดนับแต้มอะไรก็ว่าไป แต่จริงๆก็รู้อยู่แล้วอ่ะอันนี้เป็น 1-0 จดคะแนนอะไรก็ได้แล้วแต่ครับมีปัญหา แต่ว่าเอาการ์ดนี้ทั้งหมดออกมันจะได้ไม่ซ้ำนะครับอาจจะแบบว่าฝั่งขวานำแล้ว 1-0 แล้วก็มาเริ่มเล่นใหม่เปิบเปิบเปิบอะไรอย่างเงี้ย ก็เล่นไปจนหมดกองนะครับ ซึ่งเห็นไหมครับว่าในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะใช้การ์ดทั้งหมด 9 ใบเห็นไหม9 5เห็นไหม9 6 5 4ถ้าเหมือนกองใหญ่มี 55 ใบก็เล่นได้ 6 รอบนะครับก็จะหมดพอดีประมาณนั้นนะครับก็เล่นเลยเจอปิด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 ก่อนในเย่ฝั่งนี้ชนะโอเค ก็เก็บไปตอนนี้ก็แต้มก็เป็น 1 เท่าแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเล่นไปเรื่อยๆจนหมดกอง หรือจะตกลงกันก็ได้เล่นกี่ตา 3 ตา 5 ตาก็ได้นะครับเกมนี้จะค่อนข้างเร็วหน่อยอาจจะไม่ต้องหมดกองอาจจะเล่นแบบ3ตาแล้วแต่เราตกลงกันนะซึ่งเมื่อกี้เป็นการเล่นแบบ2คนไงมันก็แบบนั้นแต่ดูวิธีการเล่นดีๆครับมันไม่มีใครมั่วกับใครแค่ตัวเองต้องมั่วกับกองกลางนั่นแปลว่าเล่นกี่คนก็ได้ครับซึ่งการเล่นหลายคนอาจจะต้องมีกติกาเพิ่มเติมพิเศษนิดนึงครับผมยกอย่างให้ดูครับถ้าเกิดเราเล่น8คนใช่ไหมครับคนหนึ่งได้4ใบ8 4 32ครับแปลว่าการออกจากกองไปแล้ว32ใบมันจะเหลือน้อยมากครับในการเล่น8คนที่ผมสมมติใบหนึ่งเป็น1คนนะสมมติว่ามี4ใบนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8สมมติ8คนนะมีคนละ4แล้วนะครับถ้าเล่นเยอะคนแบบนี้นะครับสมมติเปิดปุ๊บคนนี้ชนะใช่ไหมครับคนชนะอันเนี้ยผมคิดว่าควรจะต้องเอาการ์ดตัวเองเนี่ยออกไป แล้วหยิบการ์ดจากในกองมาใหม่4ใบ1 2 3 4เข้ามา เพื่อมาเริ่มเล่นต่อนะครับมันจะได้เล่นได้หลายตาหน่อยไม่งั้นมันจะหมดเร็วมากนะครับก็คนต่อไปคนนี้เจอก็ออกแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะครับหรือไม่ก็เล่นแค่ตาเดียวจบไปเลยก็ได้นะตาเดียวจบไปเลยก็หมายความว่าพอเจอปุ๊บสมมติคนนี้เจอครบก่อนเนี่ยก็เป็นที่1ไปเลยจบก็เหลือแค่นี้ก็ได้อย่างนี้น่าจะดีกว่าด้วยนะครับไม่งั้นตอนหลังนับคะแนนมันก็ยากบางทีเสมอกัน2คนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผมว่าแบบนี้ก็ได้นะแล้วแต่ถนัดนะครับแบบนี้คนนี้เจอครบออกไป คนนี้เจอครบออกไปคนนี้เจอครบออกไปออกออกออกจนสุดท้ายก็แข่งกันอะไรอย่างนี้ก็ได้ได้หมดเลยตัวนี้มันไม่ได้มีกติกาตายตัวครับเอาจริงไม่ใช่แค่นี้หรอกทุกวิธีการเล่นเลยของ Spot It ไม่มีกติกาตายตัวกติกาพื้นฐานประมาณนี้เราสามารถพลิกแพลงเองได้เหมือนอย่างเกมเนี่ย Hide and Seek เนี่ยมันก็แค่ว่าเราต้องเปิดคนละ4ใบเท่านั้นแล้วดูกับใบกลาง เจอก็คว่ำเจอก็คว่ำแค่นั้นกติกานอกเหนือจากนี้ไปคิดเอาเองครับแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่จำนวนคนเล่นอันนี้ไม่ตายตัวไม่ซีเรียสครับเป็นเกมที่ยืดหยุ่นมากครับกับ Spot It นี้นะครับ นี่ครับวิธีการเล่นแบบที่ 7 ครับ Hide and Seek เป็นประมาณนี้ครับเปิด4ใบเมื่อเจอคู่ก็คว่ำของตัวเองใครคว่ำหมดก่อนชนะ นี่คำจำกัดความของเขานะครับโอเค ได้แล้วเย่อาจจะงงๆเล็กน้อยนะครับมันสับสนกับหลายๆวิธีที่ผ่านมาแต่ถ้ามีอยู่ในมือเล่นเลยเหมือนที่ผมบอกทุกครั้งนะครับถ้าเล่นเลยปุ๊บเข้าใจเลยนะดูอย่างเดียวงงแน่นอนครับเล่นเลยเข้าใจเลยนะครับโอเคนี่ก็แบบที่ 7 แล้วนะครับวิดีโอหน้าแบบที่ 8 เป็นแบบสุดท้ายแล้วนะครับยังไงขอให้เพื่อนเล่น Spot It กันให้สนุกนะครับเล่นมันทุกวิธีเลย1 ถึง 8 ไปเลยนะครับเล่นหลายๆแบบจะได้ไม่เบื่อไม่งั้นถ้าเล่นแบบเดียวทวินเปิดหาจับคู่ไปเปิดหาจับคู่ไปมันก็เบื่อเล่นนานๆนะครับพยายามเปลี่ยนบ่อยๆครับเล่นหลายๆวิธีนะจะได้เล่นกับมันนานๆนะเล่นจนคุ้มมาดูของผมเมื่อการนี่ผมก็รู้เล่นกันบ่อยมากนี่ขอบขาวหมดแล้วเนี่ยเล่นแบบโหดมากเลยนะครับโอเคไงไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับในแบบสุดท้ายแบบที่8ครับสวัสดีครับ